สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้คือแบบบ้าน Eco Type พื้นที่เริ่มต้น 49 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 113 ตารางเมตร ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น และ 2 ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่สวนพร้อมปลูกหญ้ารอบบ้าน เพดานสูงถึง 3 เมตร ทำให้ดูโปร่งโล่งสบาย ห้อง Master Bedroom มีห้องน้ำในตัว ห้องนอนเล็กอีก 2 ห้อง ขนาดกำลังดี ดูแลง่าย ฟรีเคาน์เตอร์ครัว โครงการ At Dream Valley ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ และซื้อตอนนี้โปรโมชั่นของแถมอีกมากมาย
Wow.
ใครที่สนใจนัดชมบ้าน สำนักงานของเราเปิดทุกวันนะคะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือช่องทางออนไลน์ ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ